เก่งครบเครื่องส่องฝีมือน้องปีใหม่ทำขนม skill แม่ศรีเรือนมากๆ เก่งครบเครื่องเลยค่ะสำหรับน้องปีใหม่นะคะ รายการตีท้ายครัว เทปล่าสุดได้นางเอกสุด strong แอฟทักษอรควงคู่มากับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่เล่าถึงความผูกพันแม่ลูกที่ไปไหนก็ไปกันตลอด แต่ลูกสาวคนนี้ฉีกจากตัวตนของแอฟทักษอรทุกอย่างเรียกได้ว่าต่างกันมาก โดยเฉพาะด้านบุคลิกปีใหม่จะเป็นคนกล้าแสดงออกมีความมั่นใจสนุกสนาน friendly เข้าได้กับทุกคน ส่วนด้านพื้นฐานจิตใจมีความคล้ายกันอยู่มาก ซึ่งลูกสาวจะมีความละเอียดอ่อน sensitive มีความคิดเล็กคิดน้อย แต่อีกอย่างหนึ่งหมดที่น้องปีใหม่เผยให้เห็นในรายการก็คือความตั้งใจในการทำขนม รังสรรค์ออกมาอย่างสวยงาม ทั้งการทำแป้งการทอด และการแต่งหน้าขนม ซึ่งความเป็นแม่ศรีเรือนตรงนี้ต่างจากแอฟทักษอรไม่น้อยเลยทีเดียว น้องปีใหม่ยังเอ่ยปากแซวเลยว่าในชีวิตแม่ไม่เคยทำเลย แต่เอ๊ะแบบนี้เรียกว่าได้มาจากทางคุณพ่อคุณปู่หรือเปล่านะ อย่างไรก็ตามเราไปชมภาพน้องปีใหม่ทำคุกกี้ทำขนมกันเลยนะคะ รับรองเห็นแล้วต้องรู้สึกหิวอยากจะรับประทานแน่นอนเลยค่ะ